เข้ามาได้เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราช อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F ดี วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมนี่ครับวันนี้นะครับกาอุย X สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาซ่อมแล้วก็ไปบินกันนะครับ สำหรับลำนี้นะครับมาก็คืออาการนะครับผมไม่นิ่งนะครับ ยกตัวลำลอยขึ้นไปแล้วอาการไม่นิ่งเลยนะครับ ทั้งๆที่เซตทุกอย่างเอาไว้อย่างดีแล้วนะครับ อย่างละเอียดแล้ว แต่พอเวลามีโหลดยกตัวลำขึ้นไปแล้วลำมีอาการซัดส่ายนะครับผมสั่นส่าย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เอาลงมาทำการแก้ไขนะครับผม แต่วิเคราะห์อาการเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ นี่นะครับ ชุดหางอะไรก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ กิฟหางยิงนะครับผม อันนี้ก็คือบินด้วยแบตหกเซลล์นะครับ รอบค่อนข้างจัดเลยนะครับผม แต่ก็เซตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซตกล่องให้รอบมัน ไม่ได้แบบว่าหวือหวาเหมือน สาม ดี นะครับ เพราะว่าลำนี้เจ้าของบินเดินทางนะครับผม ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง burn พลังงานนะครับ จะทำให้เราบินได้นานขึ้นด้วยนะครับ การเซตรอบดีๆ แต่อยู่ที่สไตล์ของผู้เล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าบางท่านชอบแบบรอบ idle หนักๆจัดๆนะครับ ก็ยังไงมันก็ต้องเปิดรอบจัดสูงเอาไว้ แต่สำหรับลำนี้ไม่ใช่นะครับ ลำนี้แค่บินเดินทางสวยๆงามๆนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวแก้ไขอาการนะครับ แล้วก็ลองไปบินกันดูนะครับ นี่นะครับผม อาการที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็คือตัวชุด servo เก่านะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการนะครับ เปลี่ยน servo แล้วก็เซตกล่องจับ pitch gauge เซต swash plate ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือรอบที่สองนะครับ รอบแรกทำไปแล้วนะครับ อาการไม่หายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบินกันครับผม
ประมาณนี้นะครับ เข้ามาได้เลย
นี่นะครับผม งานซ่อมนะครับผมแล้วก็ติดตั้งกล่องเอ้ยติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับ มี จี พี เอส นะครับผมนี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อาการหายไปแล้วนะครับ เวลาเราชุดขึ้น ชุดลง ตอนชุดลงเนี่ยมีแรงกระทำเบรกเนี่ยเห็นไหมครับว่าไม่สั่นแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราเช็ค stabilize นะครับ ยกซ้ายปล่อย กันนะครับ ยกขวาปล่อย กันให้นะครับ เห็นไหมครับ ถอยหลังปล่อย กันให้นะครับ เดินหน้าปล่อย กันให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบวงกลมนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ลมแรงนะครับ วันนี้ลมแรงมาก เลขแปดนะครับ อันนี้เลขแปดครับผม ซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้นะนก
โอเค
ที่โหมด จี พี เอส อันนี้ โหมด Return Home นะครับ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้โหมด Return Home ครับผม สับสวิตช์นี้ขึ้นนะครับ เพื่อสั่งให้บินกลับมาจอดเองนะครับผม อันนี้ผมจะทดสอบประมาณแค่นี้นะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่อ่าอ่าตอนนี้เป็นแบตก้อนเล็กนะครับ แต่ไซอ่าตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ เป็นไซส์ใหญ่ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับผม แบตเตอรี่มันแค่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เซตรอบเอาไว้เพื่อให้ประหยัดพลังงานนะครับ จะเซตรอบให้จัดกว่านี้ก็ได้แต่ไม่ควรนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวลำนะครับ กลไกเขาผ่านการใช้งานมาแล้วพอสมควรนะครับ รอบจัดกว่านี้นะครับ เดี๋ยวใบกิ๊บไอ้พวกกิ๊บหางกิ๊บอะไรพวกนี้ยิงนะครับ เพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับ <coughs> อาการของเขาตอนแรกคือ servo มันไม่นิ่งเลยสั่นนะครับ เดี๋ยววาง ดับเองนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวลำกันนะครับ อาการของเขาตอนแรกนะครับ บินไม่ได้เลยนะครับ บินเสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาเราลงแล้วเราเบรกปุ๊บใช่ไหมครับ หรือเวลาเราเช็ค stabilize โยกซ้ายแล้วปล่อยเบรกพอเบรกปุ๊บตัวลำจะเขย่าอันตรายมากเลย นี่นะครับ แล้วก็มานี่ครับ เวลาอาการตอนแรกก่อนที่ซ่อมนะครับ เวลาเสียบแบตนะครับผมตัว servo นะครับจะร้องทุกตัวเลยนะครับ ร้องแล้วก็มีอาการนะครับผมแต่อันนี้นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เอาไปจี้ใกล้ๆเลย ไม่มีเสียง servo เลยนะครับ เห็นไหมครับผม อ่ะโอเคครับ ส่วนอาการบินก็ตามคลิปนะครับ ทุกโหมดทำงานปกตินะครับผม สามารถสั่งบินกลับมาจอดเองได้ แต่เราต้อง control เรื่องเวลาในการเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแบตเตอรี่เขาเป็นก้อนเล็กนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าแบตเตอรี่เนี้ยมันทำงานประสิทธิภาพเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แบตเบิกใหม่เนาะ นี่สวยๆครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ